จริงแล้วไม่อยากอภิปรายแต่อาจารย์วันนอร์บอกโอ้ยในพื้นที่ก็อยากดูมวยคู่เอก
อืม
ระหว่างเสรีกับประยุทธ์หน่อย
อือฮึ
ผมก็เลยเอาอภิปรายกับอภิปราย
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
นะอยากจะดูที่น็อกหรือนับ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะคะในสำหรับพรรคเสรีรวมไทยเตรียมอะไรยังไงไว้บ้างคะที่จะมีการคุยกันวันนี้ค่ะท่าน
คือของผมไม่มีอะไรมากตอนประชุมพรรคฝ่ายค้านเมื่อวันที่สิบห้าที่พรรคเสรีรวมไทยนะ นะความจริงเนี่ยผมก็อยากให้คนโน้นคนนี้อภิปราย นะผมมันออกทีวีทุกวันผมเบื่อ ไม่อยากอภิปรายหรอก
เอาละครั้งนี้ท่านจะอภิปรายไหมคะ
นะ จริงแล้วไม่อยากอภิปรายแต่อาจารย์วันนอร์บอกโอ้ยในพื้นที่ก็อยากดูมวยคู่เอก
อืม
ระหว่างเสรีกับประยุทธ์หน่อย
อือฮึ
ผมก็เลยเอาอภิปรายกับอภิปราย
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
นะอยากจะดูที่น็อกหรือนับเก้าแล้วลุกขึ้นมา
เรื่องบ่อนใช่ไหมคะท่าน
yes
นอกจากพลเอกประยุทธ์แล้วมี
เรื่องบ่อนนี้ผมชำนาญเพราะผมจับมาหมดแล้วนี่
อืม
ผมจับมายังไม่เป็นผบ.ตร.ก็จับหมดแล้ว จนไอ้ปอติดคุก ไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีนะตอนนี้บ่อนปิดตายไปเลยสิบกว่าปีแล้วใช่ไหม
อือฮึ ค่ะ
แล้วบอกร้อยนายกก็จับไม่ได้
อืม
มันอะไรกันเนี่ย ฮะไม่จับหรือรับอะไรเข้าปาก อ้าปากดูสิ
ค่ะแล้วอะไรจะเป็นประเด็นชี้ชัดถึงความบกพร่องผิดพลาดในการปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องบ่อนของท่านนายกประยุทธ์นะคะ
โอ้ยใจเย็นเดี๋ยวไปฟังวันนั้นก็แล้วกัน
ครั้งนี้จะมีหมัดเด็ดทำให้พลเอกประยุทธ์อาจจะต้องเปิดมวยคู่เอกจริงๆอีกปะ
คือถ้าไม่ได้ได้มันก็ต้องออกอะถ้าผมอภิปราย จริงๆนะถ้าคนเรามีความรับผิดชอบก็ไม่ต้องให้อภิปรายด้วยซ้ำไป นะ แต่อภิปรายแล้วก็อย่าหน้าด้านกันแล้วกันนะ
นอกจากพลเอกประยุทธ์แล้วมีพลเอกประวิตรด้วยไหม
เดี๋ยวต้องพิจารณากันเพราะมันมันพศมันคาบเกี่ยวกันใครดำรงตำแหน่ง นะช่วงไหนเวลาไหนเกี่ยวข้องไหมอะไรเงี้ยนะ นะก็สงสารพี่ป้อมกันเหมือนกันเดี๋ยวแกเป็นลมแล้วก่อน นะแค่นี้ก็เดินไม่ไหวอยู่แล้ว
อือฮึ ตั้งแต่ข้อมูลที่เราจะอภิปรายครั้งนี้นี่จะสามารถทำให้สังคมได้เห็นถึงการบริหารของราชการ การบริหารราชการของท่านนายกผิดพลาดได้ไหมคะเหมือนว่าลดความเชื่อมั่นเชื่อถือศรัทธาได้ไหมคะท่าน
มันมันชัดเจนแค่นี้มันก็หมดศรัทธาแล้ววันนั้นมีสำนักไหนมาถามผมจะให้คะแนนคุณประยุทธ์เท่าไหร่ เต็มสิบผมไม่ให้สามนั่นเอง นะ ไม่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 มีผ่านเลยก็ บริหารประเทศชาติก็หลอกเขาขอเวลาอีกไม่นานจะคืนความสุขให้นี้ประชาชนยังร้องระงมอยู่เลย นะผมตอนโควิดรอบแรกเนี่ย ผมจะเอาเงินสด เงินเดือนผมเบี้ยประชุมผมทั้งหมด ไปแจกพี่น้องประชาชนเลยไม่ต้องมีไปผ่านเผื่ออะไรหรอกให้มันยุ่งยาก เขาต้องการใช้เงินไปใช้ตามที่เขาต้องการ ก็ไม่ต้องการให้ไปซื้อมาม่า <laughs> ซื้อไอ้นู่นไอ้นี่ของเจ้าสัวใช่ไหม มันกินมาม่าทุกวันคนเรามันอยากจะกินเลย นะเบื่อจะตายอยู่แล้วใช่ไหม
ดูจบแล้วนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับ ร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube matichon TV ครับ การเมืองเป็นของทุกคน ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon TV เป็นของทุกคนครับ